อ่ะคราวนี้ข้อถัดไปนะครับเราจะพยายามรักษาเวลาให้ได้เยอะขึ้นนะหลายคนไม่เชื่อละ <laughs> จริงๆข้อนี้เราเป็นแบบจะทำให้เร็วๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราจับเวลาเลยนะครับเดี๋ยวเราจับเวลาเลยเราจับเวลาเลยปกติข้อนี้สักจริงๆหนึ่งนาทีครึ่งนะครับควรเสร็จแล้วเนาะแต่ข้อนี้เผื่อเราเป็นแบบเว่นเวอร์ด้วยนะเนี่ยนะขนาดพี่เองยังบอกเลยพี่เว่นเวอร์ อ่ะเผื่อพี่เวิร์ดเวิร์ดด้วยพี่ก็จะลดเวลาเหลือค่าเท่ากับสองนาทีครึ่งนะครับอ่ะไปจับเวลากันนะครับลอง challenge ดูดิลอง challenge ดูดิข้อนี้เขาบอกว่านักเรียนเนี่ยมีสามสิบคนสูงเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับเขาบอกว่ามีนักเรียนเนี่ยลาออกหนึ่งคนเพิ่มเข้ามาหนึ่งคนใช่ไหมส่วนสูงเฉลี่ยเพิ่มเป็นตัวของ หนึ่งร้อยหกสิบจุดห้า นะครับเซนติเมตรจงหาว่าผลต่างของส่วนสูงที่ออกกับเพิ่มเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เขาถามส่วนต่างใช่ไหมดังนั้นข้อนี้อ่ะเพื่อไม่เสียเวลาเวลาใส่สูตรไว้ก่อนนะครับสูตรของเราในข้อนี้สนใจค่าเฉลี่ยเนาะเจอคำว่าเฉลี่ยเนี่ยแน่นอนใช้คำว่าค่าเฉลี่ย ตัวนี้ก็จะเป็น x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n ซึ่งพอน้องได้ค่า x bar มีค่าเท่ากับตัวของ sigma x ส่วนด้วย n แล้วนะครับสิ่งน้องจะได้ออกมาตัวถัดไปคืออะไรต่อสิ่งเราจะได้ออกมาตัวถัดไปนั่นก็คือแทนค่าเข้าไปใช่ไหมถ้าสมมุติน้องแทนค่าเข้าไปเนี่ยตัวนี้ n ของเราคือสามสิบส่วนสูงเฉลี่ยคือหนึ่งร้อยหกสิบแทนค่าหนึ่งร้อยหกสิบเท่ากับตัวนี้สามสิบ sigma x ซึ่ง sigma x หมายความว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวของจำนวนคนสามสิบคนตอนแรกนะครับก็คือสามสิบคนเดิมที่มีอยู่ต่อไหมนั้นก้อนนี้ sigma x ของน้องก็จะมีค่าเท่ากับ สี่พันแปดร้อย นะครับพอมีค่าเท่ากับตัวของ สี่พันแปดร้อย ปุ๊บอ่ะคราวนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นต่อครับโจทย์เขาบอกว่าเอ้ยมีคนออกไปหนึ่งคนแล้วก็เพิ่มขึ้นมาใหม่แสดงว่าจำนวนคนเท่าเดิมใช่ไหมแต่เหตุการณ์ที่เราได้ออกมาเขาถามหา x bar ใหม่นะครับพอ x bar ใหม่ปุ๊บตัวนี้เราก็เอาซิกมาตอนแรกเนี่ยที่มีอยู่ สี่พันแปดร้อย เนาะจับไปลบด้วยตัวของคนที่ออกไปข้อนี้เขาได้บอกมาไหมว่าเอ้ยคนที่ออกไปเนี่ยเขาออกไปเท่าไหร่เขาไม่ได้บอกใช่ไหมครับแต่เขาบอกว่าเออแต่ค่าเฉลี่ยเนี่ยเพิ่มขึ้นนะพอค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นปุ๊บอ่ะก็หมายความว่าไอ้ตัวเนี้ย x bar ใหม่ที่เราจะได้ออกมาเราก็แทนค่าเข้าไปเลยใช่ไหมครับตัวนี้ก็จะเป็นลบด้วย x ละกันก็คือคนที่ออกอ่ะนี่ก็คือคนที่ออก แล้วก็บวกด้วย y ก็คือคนที่เข้า คนที่เข้ามา แสดงว่าในข้อนี้สิ่งน้องจะได้ออกมาคืออะไรครับหารด้วยจำนวนเท่าเดิมก็คือสามสิบเนาะซึ่งก้อนนี้ถ้าสมมุติน้องแทนค่าเลขเข้าไปนั่นก็คือมีค่าเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยหกสิบจุดห้า หนึ่งร้อยหกสิบจุดห้านะครับน้องตบสามสิบขึ้นไปคูณเลขที่น้องจะได้ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับเลขที่น้องจะได้ออกมาก็คือจะมีค่าเท่ากับ สี่ พันแปดร้อยสิบห้า จริงๆ ถ้าสมมุติใครได้ตัวนี้รู้แล้วนะว่าส่วนต่างเนี่ยคือ สิบห้า เซนติเมตรตอบเลยนะครับ ดังนั้นข้อนี้ถ้าสมมุติเรามาดูเนี่ยตัวนี้ก็ได้ สี่พันแปดร้อย ลบด้วยตัวของ x บวกกับตัวของ y ใช่ไหมจริงๆ ไอ้ก้อนเนี้ยมันก็คือสิ่งที่โจทย์เขาถามนั่นแหละ เพราะโจทย์เขาถามส่วนต่างใช่ไหมครับอ่าตัวนี้นะโจทย์เขาถามส่วนต่าง พอโจทย์เขาถามส่วนต่างปุ๊บเราย้ายข้างไปลบเลย แสดงว่าตัวนี้ก็จะมีค่าตัวของ y ลบด้วยตัวของ x ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ สิบห้า นั่นเอง นี่แสดงว่า y ลบด้วย x ส่วนต่างของทั้งสองคนก็จะมีค่าเท่ากับ สิบห้า หน่วยเป็นเซนติเมตรจบนั่นเองนะครับอ่านี่เลยนะครับดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบอยู่ที่ สิบห้า เซนติเมตรจบ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าใครจะมาเป็นแบบใช้ trick ก็ใช้ได้นะ ก็ trick ของเราก็คือ เราก็แค่ดูว่าส่วนต่างมีค่าเท่าไหร่ใช่ไหมครับ จริงๆเกินเวลานะ แต่พี่พอดเวลาไว้ นี่เป็นไงขี้โกงไหมนะ แสดงว่ายังไม่หมด <laughs> ดังนั้นสี่น้องจะได้ออกมาคืออะไรครับสี่น้องจะได้ออกมาก็คือ concept ของเราในข้อนี้ ถ้าสมมติน้องมาดูเนี่ย เราถามว่าเอ้ยส่วนต่างสองคนเท่ากับเท่าไหร่ แต่อันนี้ต้องปอลอไว้ด้วยนะ ต้องระวังดีๆ กรณีที่เขาเพิ่มคนมาเยอะกว่านี้น้องจะคิดเคสนี้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นสี่เราจะได้ออกมาก็คือเราดูส่วนต่าง ส่วนต่างตอนแรกก็คือ x bar ใหม่ ลบด้วย x bar เก่า ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบจุดห้า ลบด้วย หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ นะ ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ ศูนย์จุดห้า แสดงว่าไอ้ ศูนย์จุดห้า ตัวเนี้ยมันคือตัวของ x bar ที่มันเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ พอ x bar ที่เพิ่มขึ้นปุ๊บแน่นอนตัวนี้คืออัตราการเปลี่ยนแปลงว่าเอ้ยมันเพิ่มขึ้นหรือลดลง ถ้าติดลบก็ลดลงใช่ไหมครับ เราก็ตบตัวของ n ขึ้นไปคูณ ตัวนี้ก็คูณด้วยอะไรครับ สามสิบ ดังนั้นตัวนี้ก็จะมีค่าเท่าไหร่นะ สิบห้า เป็นคำตอบนั่นเอง นี่ แต่ข้อนี้ต้องระวังนะ เพราะพี่บอกแล้วนะครับ ปัจจัยที่เราใช้ตัวเทคนิคนี้ได้ เพราะจำนวนคนที่เพิ่มขึ้นกับลดลงมันเท่ากัน แต่สมมุติว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบลดลงหนึ่งเพิ่มขึ้นสองเนี่ยจำนวนคนมันเปลี่ยน อันนี้น้องจะต้องไปคิดวิธีเต็มแทน อันนี้ก็ต้องระวังดีๆนะ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบอยู่ที่ สิบห้า เซนติเมตรนั่นเองนะครับ เอ้ย ก็ถือว่าเร็วอยู่นะ เอ้ย ดีดีดี เดี๋ยวเรา challenge แบบจับเวลา <laughs> จะได้ไม่ต้องเกินเยอะน้อง <laughs> คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับ ข้อต่อไป สิบสี่ โอ้ ข้อนี้จริงๆตอนที่เราเฉลยในตัวของเฉลยเต็มเนี่ย ข้อนี้พี่ค่อนข้างที่จะเป็นแบบอธิบายละเอียดนะ ตอนที่เราเฉลยเขียนเนี่ย แต่สมมุติว่าเฉลยเป็นแบบวาดรูปเนี่ย เดี๋ยวเราใช้อ้างทฤษฎีบทแล้วเราก็ใช้เลยละกันนะครับ ตอนนั้นก้อนนี้ทฤษฎีบทที่เราใช้เนี่ย ก็ดูหลักๆ แล้วก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ทฤษฎีด้วยกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาจดไว้ก่อนละกันนะครับ เรามาโนเต้กันสักนิดนึงนะครับ เออโน้ตน้อง โน้ต โน้ตนะ เออใครตบมุกนี้หน่อยนะ ตบเอง นี่เป็นไง สนุกซะแล้วนะ ดังนั้นสิ่งเราจะได้ออกมาก็คือข้อนี้เราโน้ตเลย โน้ตเข้าไปปุ๊บ สิ่งน้องจะได้ออกมาก็คือทฤษฎีบทใช่ไหมครับทฤษฎีบทในข้อนี้เราใช้อยู่ทั้งหมดสองทฤษฎีด้วยกันนะครับทฤษฎีแรกนั่นก็คือตัวของเส้นสัมผัสนะ เส้นสัมผัสหลักการของเราก็คือลากจากจุดกึ่งกลางไปยังตัวของเส้นสัมผัสจะมีค่า ตั้งฉาก นี่คือตัวที่หนึ่ง คราวนี้พอลากจากจุดกึ่งกลางไปยังเส้นสัมผัสปุ๊บมีค่าเป็นตั้งฉากคราวนี้ทฤษฎีบทที่สองคืออะไรนั่นก็คือจริงๆแล้วถ้าเขาบอกจุดศูนย์กลางมานะตัวนี้ใช้บ่อยมากนะครับนั่นก็คือถ้าเวลาน้องใช้เนี่ยแน่นอนจุดกึ่งกลางลากไปยังตัวของเส้นบนระนาบก็คือรัศมีใช่ไหมครับพอรัศมีปุ๊บสามเหลี่ยมที่เกิดจากรัศมีก็จะมีค่าเท่ากับสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเองเพราะตัวของค่า R เท่ากันตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจั่วถูกไหมพอเป็นหน้าจั่วปุ๊บคราวนี้สิ่งที่เราจะได้ออกมาคืออะไรสิ่งที่เราจะได้ออกมานั่นก็คือก้อนแรกนะครับก้อนแรกกับก้อนที่หนึ่ง ก้อนแรกของเรานั่นก็คือ concept ก่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาดู concept ของข้อนี้กันก่อนนะ concept ของเราสำหรับข้อนี้ก็คือเขาบอกมุมอะไรมาบ้างจริงๆข้อนี้เขาพอดมุมให้หมดแล้วนะที่ในข้อสอบจริงใจดีมากนะครับจริงๆข้อมูลเราไม่ต้องอ่านเลยก็ได้นะครับแต่อันนี้เราอ่านเพื่อที่เป็นแบบสินน้ำใจนะ ถ้าสมมตินะพี่นะพี่จะดูก่อนเลยว่าโจทย์เขาถามอะไรนะครับเขาถาม บี เอ็ม ที ใช่ไหมครับดังนั้น บี เอ็ม ที นะครับนั่นก็คือลากจากจุดนี้ไปยังจุดนี้แล้วก็จุดนี้เนี่ย บี เอ็ม ที ซึ่งตัวนี้จริงๆใครใช้ตัวของทฤษฎีบทที่เป็นมุมที่เกิดจากตัวของจุดยอดของคอร์ดก็ได้นะครับจริงๆทฤษฎีนี้ก็ใช้ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งตัวนี้ถ้าสมมุติเรามาดูเนี่ยเรามาดูก่อนว่าสิ่งที่เขาให้มาคืออะไรแน่นอน C คือจุดกึ่งกลางใช่ไหมครับตัวนี้คือเส้นผ่าศูนย์กลางพอเส้นผ่าศูนย์กลางปุ๊บน้องสามารถบอกได้เลยว่าตัวนี้ ตั้งฉากเพราะเป็นมุมที่เกิดจากตัวของเส้นผ่าศูนย์กลางหรือมุมที่จุดศูนย์กลางนั่นแหละนะครับแสดงว่าสีน้องจะได้มาตัวนี้ตั้งฉากใช่ไหมแต่ไม่ค่อยส่งผลอะไรกับตัวของสีเราได้สักเท่าไหร่นะครับแต่ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับไฮไลท์มันอยู่ที่ว่าถ้าสมมุติว่าน้องได้ก้อนนี้มาแล้วใช่ไหมน้องรู้ว่าก้อนนี้ก็ต้องตั้งฉากเพราะเป็นเส้นสัมผัส พอตั้งฉากเป็นเส้นสัมผัสปุ๊บก้อนนี้ก็ต้องตั้งฉากเหมือนกัน อืม นี่นะ อ่าพอตั้งฉากปุ๊บเริ่มเริ่มเริ่มมีทรงละเริ่มมีทรงมานิดนึงละนะครับเพราะว่าสีน้องจะได้ออกมาก็คือไอ้ก้อนนี้พอตั้งฉากปุ๊บใช่ไหมน้องก็จะรู้เลยว่าก้อนนี้จะมีค่าเท่ากับสี่สิบหกเพราะมันต้องรวมกันได้มุมฉากไงตัวนี้สี่สิบหกก็เกิดจากเก้าสิบลบด้วยสี่สิบสี่ ก็มีค่าเท่ากับสี่สิบหกนั่นเองนะครับ ซึ่งพอน้องมีค่าเท่ากับตัวของสี่สิบหกแล้วฝั่งนี้น้องก็สามารถบอกได้เลยว่าก้อนนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบสี่นั่นเองนะครับเพราะมุมเป็นมุมฉากเนาะอันนี้ก็รวมกันได้ ฉากนะครับ นี่เลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของทฤษฎีตัวของบทเสริมเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือก้อนนี้ถ้าสมมุติว่าน้องมาสังเกตดูเนี่ย ตัวนี้คือคอร์ดใช่ไหมครับ พอคอร์ดปุ๊บแน่นอนมุมที่เกิดจากตัวของเส้นสัมผัสกับคอร์ดจะมีค่าเท่ากับตัวของมุมของด้านตรงข้ามของคอร์ดนั้น แสดงว่าตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบสี่ เนี่ย ดังนั้นข้อนี้ถ้าสมมุติว่าใครที่มาหามุมนะน้องสามารถบอกได้เลยว่าตัวนี้คือ สี่สิบสี่ อันนี้ก็คือจะเป็นไหวพริบนิดนึงนะครับเช็คเช่นเดียวกัน ถ้าสมมุติน้องรู้ว่า เอ้ย บี เอ็ม ที มันใช้ทฤษฎีเดียวกันได้ ตัวนี้เป็นคอร์ดใช่ไหม เอ็ม ที คือคอร์ด มุมที่ตรงข้ามกับคอร์ดนั่นก็คือ เอ็ม เอ็น ที นะครับ ตัวนี้เรารู้ว่าคือ สี่สิบสี่ สี่สิบหก นะ น้องก็บอกได้เลยว่าไอ้ตัวนี้คือ สี่สิบหก แบบกินนิ่มนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ดังนั้นทฤษฎีในข้อนี้จริงๆใช้เยอะนะ ใช้เป็นแบบโอ้ยเยอะพอสมควรเลยนะครับ ประมาณ สามสี่ ทฤษฎีเลยนะครับ นั้นก็จดไปก็ได้นะครับ ไม่หวั่นไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ เรามันตัวจริงเสียงจริงอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นอ่ะทรงกลมนะครับ วงกลมของเราเส้นสัมผัสเนาะ พอเส้นสัมผัสปุ๊บ คราวนี้มุมที่เกิดจากตัวของเส้นสัมผัสกระทำกับตัวของคอร์ดนะครับ ก็คือด้านนี้ ก็จะมีค่าเท่ากับมุมที่เกิดจากตัวของคอร์ดกระทำกับตัวของจุดบนระนาบเสมอ แสดงว่าตัวนี้มุมด้านตรงข้ามของเราก็คือ x นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็คือคอร์ดนะ ซึ่งพอน้องได้ตัวนี้ปุ๊บ อ่ะนี่เป็นทฤษฎีบทที่สามนะครับ แล้วตัวสุดท้ายที่เราจะได้ออกมาแสดงว่าโจทย์ข้อนี้เขาถามหาอะไรนะ โจทย์เขาถามหามุม บี เอ็ม ที บวกกับตัวของมุม ซี อาร์ พี แล้วก็บวกกับตัวของมุม อาร์ พี เอ็น มีค่าต่างกันเท่าไหร่ แสดงว่า บี เอ็ม ที ได้มาละ สี่สิบหก องศานะครับ จริงๆในห้องสอบเนี่ยน้องทำได้ไวเลยนะ แต่อันนี้เราอธิบายด้วยนะครับ มันก็เลยช้านิดหนึ่งเนาะ อ่ะคราวนี้พอน้องได้ตัวนี้ปุ๊บ อ่ะเราไปดูต่อ โจทย์เขาถามอะไรอีก ก้อนแรกเราเคลียร์ละ บี เอ็ม ที ก้อนที่สองต่อเลยครับ ก้อนที่สองก็คือ ซี อาร์ พี ซี อาร์ พี ก็ C ลาก R ลาก P นะครับ นั่นก็คือมุมฝั่งนี้เลย นี่ ซี อาร์ พี ดังนั้นหลักการของ ซี อาร์ พี ก็เหมือนเดิมครับ อย่างที่บอกไว้นะว่าก้อนนี้น้องรู้อยู่แล้วว่าตัวนี้เป็นรัศมี พอรัศมีเท่ากันปุ๊บก็หมายความว่าตัวนี้คือ R รัศมี ตัวนี้คือรัศมีก็หน้าจั่วใช่ไหมครับ หน้าจั่วมุมเท่าตัวนี้ สามสิบสอง แต่สาระสำคัญไม่อยู่ตรงนี้ครับ เพราะตัวนี้เป็นมุมตรงใช่ไหมพอมุมตรงปุ๊บน้องสามารถหา ซี อาร์ พี ได้เลย นั่นก็คือตัวของ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วย สามสิบสอง เลขที่เราจะได้ออกมาก็คือได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นั่นเอง นี่เลย นะในข้อนี้หนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับสำหรับก้อนนี้นะนี่เลยหนึ่งร้อยสี่สิบแปด นั้นบวกด้วยหนึ่งสี่แปดนะครับหนึ่งสี่แปดองศา แล้วก็บวกด้วย อาร์ พี เอ็น นะครับ อาร์ พี เอ็น อยู่ตรงไหนเอ่ย R P แล้วก็ N อ่ะเป็นมุมโซนล่างนะครับอ่ะตัวนี้เลย อาร์ พี เอ็น เป็นสีม่วงแล้วกันนะ ซึ่งแน่นอน อาร์ พี เอ็น ถ้าสมมุติใครสังเกตดูก็จะเป็นตัวของรูป สามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมครับนั่นก็คือฝั่งนี้เลยนี่สามเหลี่ยมมุมฉากนี่ เพราะแน่นอนตัวนี้เป็นมุมที่กระทำกับตัวของเส้นสัมผัสใช่ไหมครับแสดงว่าตัวนี้ก็ตั้งฉาก พอก้อนนี้ตั้งฉากปุ๊บตัวนี้สามสิบสองเราสามารถบอกได้เลยว่าด้านฝั่งนี้ก็จะมีค่าเท่ากับตัวของเลขอะไรนะครับเก้าสิบลบด้วยสามสิบสองเพราะมุมอีกมุมหนึ่งมันฟิกอยู่แล้วเนาะเป็นเก้าสิบนะครับดังนั้นตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบแปดเอ้ยห้าสิบแปดหรือเปล่าเออนี่ห้าสิบแปดองศานะครับเกือบคิดเลขผิดอีกแล้วนะน้องเกือบส่งพลังจิตให้พี่อีกละนะดังนั้นว่าตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับห้าสิบแปดนั่นเองนะครับพอมีค่าเท่ากับตัวของห้าสิบแปดแล้วเลขที่เราจะได้ออกมาคืออะไรครับเลขที่เราจะได้ออกมาก็คือคอนเซปต์เลขเนาะที่เหลือก็แทนค่ามุมเข้าไปแล้วก็บวกลบเลขไปนะครับดังนั้นตัวนี้ก็บวกด้วย ห้าสิบแปดเข้าไปนะครับพอบวกด้วยห้าสิบแปดปุ๊บคำตอบที่เราจะได้ออกมาในข้อนี้คืออะไรนะครับจริงๆดูเลขลงท้ายได้ไหมเพราะว่าเลขลงท้ายก็ต่างกันนะครับดังนั้นตัวนี้หกบวกแปดได้สี่ สี่บวกแปดลงท้ายได้เลขสองข้อนี้เลยตอบสองห้าสององศาเป็นคำตอบนั่นเองหรือใครบวกมุมตรงก็ได้นะครับตัวนี้ก็เท่ากับสองห้าสององศาเป็นคำตอบนั่นเองนะครับนี่ นี่เลย นะประมาณนี้นะครับจริงๆข้อนี้เสียเวลานิดนึงเนาะเพราะว่าเราจะต้องอธิบายทฤษฎีบทที่ใช้ด้วยนะครับจริงๆเราสามารถอ้างได้เลยนะแต่ว่าอันนี้อยากให้เห็นภาพนะครับแล้วก็เอาสามารถเอาไปใช้จริงได้นะอย่างที่บอกไว้ว่าก็คงอธิบายได้ไม่เต็มร้อยทั้งหมดหรอกแต่ว่าหวังว่าจะได้เอาไปใช้จริงได้แล้วก็ให้เห็นเป็นมุมมองแล้วก็ให้เห็นเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับว่าเอ้ยสมมติอยู่ในห้องสอบจริงเนี่ยเวลาเราเจอมุมมองเราใช้ยังไงนะครับถ้าสมมติของพี่นะเวลาทำเลขาเนี่ยหลักการในการทำเลขาของพี่ก็คือดูก่อนว่าโจทย์เขาถามอะไรนะครับแล้วเราก็จะต้องวิเคราะห์ได้ด้วยว่าเอ้ยทฤษฎีบทอะไรที่เราสามารถใช้ได้บ้างนะครับอันนี้ก็คือเป็นคุณสมบัติที่เราใช้ในการทำเลขาเนาะ อ่ะคราวนี้ถัดไปครับสิบห้า โอ้ข้อนี้โจทย์ยาวมากนะครับ ข้อนี้ด้วยหลักการเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเรือ A และเรือ B จอดอยู่ติดกันที่ท่าเรือใช่ไหมถ้าเรือ A และเรือ B มีเสากระดงเรือสูงอยู่ที่แปดเมตรและสี่เมตรตามลำดับนาย C ยืนอยู่ตรงจุดของเรือทั้งสองลำนะครับมองเห็นเรือทั้งสองลำแล่นไปในทางทิศทางตรงกันข้ามกันเมื่อแล่นไปได้ห้านาทีนาย C มองเห็นกระดงของยอดยอดเสาของกระดงเรือ A และ B เป็นมุมเงย ห้าสิบสาม องศาและ สามสิบ องศาตามลำดับนะครับ จงหาว่าเมื่อเรือทั้งสองแล่นออกจากจุดยอดไปแล้วนะครับ จะห่างกันกี่นาทีนะครับ ข้อนี้ถ้าสมมุติเป็นพี่นะ พี่ขออนุญาตใช้นะครับ ใช้วาดรูปเลยนะครับ ข้อนี้ขออนุญาตโกงวาดรูปนิดนึงนะ เพราะว่าขี้เกียจวาดรูปแล้วนะครับ เพราะว่าตอนเฉลยละเอียดเนี่ยก็วาดรูปไปแล้วหนึ่งทีนะ แต่ในข้อนี้ก็ขออนุญาตก๊อปปี้รูปมาเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนั้นก็ลงทุนลงแรงในการวาดอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นอ่ะข้อนี้เดี๋ยวขออนุญาตก๊อปรูปมาก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะได้อธิบายทีเดียวเนาะ นี่เลย ก้อนนี้โจทย์เขาบอกมาว่าเรือ A เรือ B นะครับ นี่ขออนุญาตแป๊บนึงนะ ปั๊บ นี่ นี่คือเหตุการณ์นะครับ นั่นก็คือโจทย์เขาบอกมาว่าตอนแรกเนี่ยเรือมันอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ จุดเริ่มหรือจุดสตาร์ทเนี่ยมันอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกัน แต่พอเวลาผ่านไป ห้า นาทีนะครับ ห้า นาทีปุ๊บต่างฝ่ายต่างออกหาออกจากกันใช่ไหมครับ พอเขาบอกว่าเล่นไปในทางทิศตรงกันข้าม พอตรงกันข้ามปุ๊บก็หมายความว่าเมื่อเล่นไปได้ ห้า นาทีก็คือไม่มีลำใดลำหนึ่งหยุด อันนี้คนละเหตุการณ์นะพี่บอกไว้ต้องดูดีๆนะครับว่า free body diagram เป็นยังไงเนาะคราวนี้ถ้าสมมตินาย C มองเห็นยอดเสาเรือกระดง A และ B เป็นมุมเงย ห้าสิบสาม แล้วก็ สามสิบ ตามลำดับนะครับ จงหาว่าเมื่อเรือทั้งสองแล่นออกจากจุด จอดไปแล้วนะครับ ห้า นาทีเรือทั้งสองจะอยู่ห่างเท่าไหร่ก็คือเขาต้องการหาระยะห่างนั่นเองนะครับ แสดงว่าสิ่งที่โจทย์เขาถามเขาถามหา x นี่คือสิ่งที่โจทย์เขาถาม เรากำหนดเป็น x ดังนั้นในข้อนี้ด้วยหลักการเราก็วาดรูปก่อนเลยใช่ไหมครับ เขาบอกกระดงเรือสูงนะ จริงๆรูปข้อนี้ไม่ make sense นะครับ เพราะว่ามันจะต้องมีอันนึงที่มันลำเตี้ยกว่า เพราะว่าเขาบอกว่ากระดงเรือมันสูงกว่า แปด กับ สี่ ใช่ไหมดังนั้นมันสูงกว่า สอง เท่า แต่อันนี้เราคิดไม่ถึงนะครับ เราเอาเน้นสวยงามนะ ไม่งั้นมันรูปมันไม่สวยนะ รูปมันเล็กเกิน ดังนั้นสิ่งน้องจะได้ออกมาคืออะไรอ่ะถ้าสมมุติว่าเวลาเรามาวาดรูป เราเข้ามาใช้สเกลจริงฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งพอน้องใช้สเกลจริงปุ๊บสิ่งน้องจะได้ออกมาคืออะไรครับ สิ่งน้องจะได้ออกมาก็คือก้อนนี้เราสามารถบอกได้เลยว่า อย่างที่บอกไว้นะ ยิ่งค่ามุมเนี่ยยิ่งแหลม ค่ามุมยิ่งน้อยนะครับ ดังนั้นตัวของข้อนี้เลขที่เราจะได้ออกมาก็คือก้อนนี้ก็จะมีค่าเป็น แปด และอีกก้อนหนึ่งก็จะมีค่าเป็น สี่ ซึ่งอย่างที่บอกไว้ถ้าสมมุติเรามาดูเนี่ยไอ้ก้อนสี่เนี่ยมันก็จะมีค่าแหลมมากกว่าใช่ไหมครับพอแหลมมากกว่าปุ๊บแสดงว่าค่ามุมน้อยกว่า ตัวนี้ก็จะมี สามสิบ กับตัวของ ห้าสิบสาม ตัวนี้เราก็บอกได้เลย ตัวนี้คือ สามสิบ ส่วนก้อนนี้คือห้าสิบสาม นะครับ ซึ่งพอเราได้ตัวนี้มาแล้วสิ่งที่เราจะได้ออกมาเราก็สามารถเทคค่าปกติได้เลยข้อนี้จริงๆมันวาดตรงยากวาดรูปนะที่เหลือไม่มีอะไรแล้วนะครับดังนั้นถ้าสมมุติน้องมาดูแล้วเนี่ยเลขที่เราจะได้ออกมาคืออะไรครับที่เหลือเนี่ยเลขที่เราจะได้ออกมานั่นก็คือเราก็สามารถเทียบตัวของสัดส่วนรูปได้เลยเนาะในเมื่อเรารู้มุมเรารู้อัตราส่วนด้านมาแล้วนะครับสิ่งเราจะได้ออกมาก็คือตัวนี้ห้าสิบสามนั่นก็คือตัวของอะไรครับสาม สี่ ห้า นี่ นี่เลย พอสาม สี่ ห้าปุ๊บ สิ่งที่น้องจะได้ออกมาสำหรับก้อนนี้คืออะไรสิ่งน้องจะได้ออกมาก็คือด้านนี้คือด้านแปดแสดงว่าข้างล่างน้องก็สามารถบอกได้แล้วว่าเอ้ยข้างล่างของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับหกนั่นเอง นั่นนี้คือหกเลย คราวนี้ตัวถัดไปครับตัวถัดไปคืออะไรเอ่ยตัวถัดไปก็คือฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ใช้มุมสามสิบใช่ไหมครับพอสามสิบปั๊บสิ่งที่น้องจะได้ออกมานั่นก็คือก้อนนี้เป็นมุมสามสิบ มุมสามสิบเทียบอัตราส่วนรูปกันครับอัตราส่วนรูปของเรานั่นก็คือมุมสามสิบใช่ไหม เราพยายามทำให้รูปมัน make sense ตรงกันเนาะ สามสิบนั่นก็คือหนึ่ง แล้วก็สอง square root สามใช่ไหมครับอืม ดังนั้นสี่น้องจะได้ออกมาในก้อนนี้คืออะไรนั่นก็คือก้อนเนี้ยเขาได้เป็นสี่ใช่ไหมแสดงว่าอันนี้เราก็เทียบอัตราส่วนเหมือนเดิม นั่นก็คือแทนค่าเข้าไป ตัวนี้เขาเกินขึ้นมาเป็นสี่ใช่ไหมแสดงว่าคูณเข้าไปสี่ส่วนอัตราส่วนสามเหลี่ยมก็แน่นอนเวลาคูณก็คูณเท่ากันหมดตัวนี้ก็เป็นสี่ square root สาม พอสี่ square root สามก็หมายความว่าเขาต้องการถามหาค่า x ใช่ไหมครับค่า x ที่เราได้ออกมาเราก็จับตัวของพื้นที่ด้านล่างที่เป็นระยะห่างบวกกันใช่ไหมดังนั้นค่าเลขที่เราจะได้ออกมาคืออะไรค่าเลขที่เราจะได้ออกมาก็คือโจทย์เขาถามหาค่า x x ก็จะมีค่าเท่ากับในส่วนของอะไรเอ่ยครับโจทย์เขาถามหาระยะห่างถามหา x ถามหา x ปุ๊บก็หมายความว่า x ที่เราจะได้ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับในส่วนของหกบวกกับสี่ square root สาม ตอบหน่วยเป็นอะไรนะเมตรนั่นเองนี่ นี่เลย งั้นข้อนี้ก็เลยตอบอยู่ที่ สี่ square root สามนะครับหน่วยเป็นเมตรเนาะข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่สองนั่นเองอืม ประมาณนี้ ไม่ยากนะข้อนี้ก็ชิวๆนะครับเวลาเล่นเข้าเล่นออกเนี่ยก็เป็นการตีจริงๆข้อนี้ถ้าจะยากเนี่ยยากตรงการตีความหมายของโจทย์เนาะว่าเอ้ยวาดรูปยังไงนะครับหลักการในการใช้ใช้ยังไงบ้างนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมมองละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมไปทบทวนด้วยนะอย่างที่บอกไว้นะครับถ้าดูตามสถิติเก่าเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้นะครับตรีโกณมิติออกทุกปีนะถ้าน้องดูเนี่ยเห็นไหมโจทย์ปัญหาตรีโกณเนี่ยออกทุกปีนะครับจริงๆปีหกสี่เนี่ยถามว่าทำไมปีหกสี่ไม่ออกเพราะปีนั้นความน่าจะเป็นเยอะมากนะครับสิบเอ็ดข้อนะเออ <laughs> ก็เป็นปีที่ทุกๆอย่างออยู่ที่ความน่าจะเป็นนะครับเหมือนวัดที่ความน่าจะเป็นปีนั้นหลายคนก็เลยใช้ความน่าจะเป็นแม่งเลย แต่ถ้าสมมติด้วยตามสถิติเนี่ยค่าเฉลี่ยในการออกก็คือโจทย์ปัญหาออกทุกปีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่เวลาเราเตรียมตัวแล้วเตรียมตัวแล้วคุ้มนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ออกแค่เราตำรวจเราเดียวมันออกแทบทุกเหล่าเลยนะครับดังนั้นอันนี้ก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันนะดังนั้นอย่าลืมไปฝึกทำด้วยนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะ อ่ะ พอดไปก่อนนะครับ
ดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe เย้ย subscribe เย้ย subscribe เย้ยถูกแล้ว และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตามเพจขอโจทย์จารย์ เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ดีๆ และเทคนิคต่างๆ ที่อาจารย์บอลจะเอามาฝากในอนาคตด้วยครับ